สามต้น เจ้าจอมทัพ
นี่คือต้นแม่
Slowly kisses passing by the river.
สวัสดีครับ ทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่าย
หึ
จะบอกว่า
อะไร
จะบอกว่าเขาผ่าไปแล้วดิ
อืม นานแล้วรอแค่เขียวมันอย่างเดียว
เอาเขี้ยวใช่ปะ
ขั้นตอนเป็นอะไรบ้างครับ
ก็เอาบอนสีมาล้างหัว ล้างให้สะอาดแล้วก็ดูเขี้ยว เขี้ยวมันจะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็แงะเขี้ยวมันออกมา ชิ้นโตนิดนึง หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ น่าจะได้แค่สี่
อืม
ล้างน้องแล้วก็ทาปูนแดง
นี่ คือต้นแม่นะครับ นี่คือต้นแม่
เจ้าจอมทัพ
เจ้า
ถือไว้ก่อนนะถือไว้ให้นะ
จอมทัพ ไป <coughs> เนี่ยเคี่ยวไปได้ประมาณ
สี่
สี่ห้าต้น
ทำวิธีนี้แล้วต้นมันไม่โทรม แล้วก็เขี้ยวโตไวกว่าการผ่าหัว ทาปูนแดงให้น้องก่อน
มันเน่าไหมฮะไม่ดึงออกอะ
ไหนอะ
หลากอะ
เอามีดตัด อันนี้มันก็ได้นะ แต่ว่ามันใกล้ต้นเกินไป แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง วางน้องไว้ตรงนี้ แห้งแล้วก็ค่อยเอาไปลงดิน
นี่คือเขี้ยวที่เราได้มานะครับ เขี้ยวเล็กๆ
เล็กๆ โอ๊ย เออหลุด อุ้ย
ทำอะไรต่อครับ
ล้าง ล้างให้สะอาดอะ ให้มันหมดยาง สักสามสี่น้ำ
ครับ พอแยกเขี้ยวเสร็จเราก็จะมาวางน้องไว้แบบนี้นะครับ วางคว่ำนะครับผม ดู เขียวเขียวเขียวนี่ แล้วก็รอไปอีกครับ ก็จะเขียนหน้าไว้แบบนี้ รอไปอีกหนึ่งเดือนครับ แล้วน้องก็จะแทงใบออกมา ไม่ต้องทำอะไรมันเลยวางไว้แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อย อันนี้ที่ผมทำไว้นะผมชายชน ชายชน ของผมแยกเขี้ยวทั้งหมดนะครับ ผมไม่มีการผ่าทั้งนั้นนะ หัวก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อนนท์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ให้ชมกัน แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย